ช้างศึกชุดสองนักฟุตบอลชายทีมชาติไทยกลุ่มที่สองได้เดินทางไปเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ตามข้อบังคับของกระทรวงสาธารณสุขในการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขเมื่อ เจ็ด พฤษภาคมหลังจากตรวจเสร็จจะเข้าร่วมเก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางไปประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สอง สาม นัดสุดท้ายการตรวจครั้งนี้ประกอบไปด้วยนักเตะจากสโมสรชลบุรี เอฟซี สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ด และทรูแบงคอกยูไนเต็ด โดยหลังจากทราบผลตรวจเป็นลบแล้ว ทั้งหมดจะเข้าแคมป์เพื่อฝึกซ้อมกับนักเตะกลุ่มแรกในวันที่ สิบ พฤษภาคมสำหรับทีมชาติไทยจะเดินทางไป ยู เอ อี ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม และมีโปรแกรมอุ่นเครื่องสองนัดในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม และ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง โดยมีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมชาติไทยพบอินโดนีเซียเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่อัล มัคตูมสเตเดียมวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยู เอ อี พบทีมชาติไทยเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ซาบิลสเตเดียมวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมชาติไทยพบมาเลเซียเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่อัล มัคตูมสเตเดียม